สตาร์จะไปไหนอ่ะ
ใจดึงไปถึงทรวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เราเมื่อสายไป ใจนั้นจะ ตั้งตัว ยังหัวใจ อย่าให้หลงงมงาย สุดแสนดัง ที่พูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ดังถูกใจยังช้ำชองไม่ผิดสักคำ ก่อนจะรักทำไมไม่บอก เท้าความ อย่าให้หลงเดินตาม จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใจจึงมาเพ้อพกโกหกหน้า ตาย ใจหนึ่งก็รัก จับผิดช้ำใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ ดังไฟสุมทรวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เราเมื่อสายไป ใจนั้นจะตั้งตัว ยังหัวใจ ที่หลงงมงาย ใจสุดแสนช้ำ พูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ดังถูกใจ ช้ำชองไม่ผิดสักคำ ก่อนจะรักทำไมไม่บอก เล่าเท้าความ ให้หลงเดินตาม ฉันก็ตามใจ จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใจจึงมาเพ้อพกโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแทนเธอ จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใจจึงมาเพ้อพกโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแทนเธอ แล้วแล้วไม่ขึ้น YouTube แล้วบ่ เราบ่เราไปร้องบ้านนั่นบ่น้ำพุบ้านอันอิหยังก็ปลดแอกไหม เราว่าเราไปร้องบ้านปลดแอกนะ สิงสถิตอยู่ที่นี่พะนะ ข้อยเห็นอยู่เด้อสิบอกให้ ตาดีดีเด้อน่ะ <laughs> ตาดีดีเด้อน่ะ บ่บ่เราเราบ่ไปขึ้นปลดแอกเลยบ่บ้านปลดแอกแหม ช่วงหัวค่ำตัวเป็นตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตโอ้ยธุรกิจพันล้าน ไปหาเห็ดพะนะ มีแต่หญ้าคา มันต้องไปขุดเอาบ่ฮึเห็ดอันเนี้ยมันต้องไปขุดเอาบ่ มันอยู่ในดินบ่มันคือดำแบบนั้น ไม่ขึ้นเลยแสดงว่าเราไปเราไปต่อๆเลยเนาะ เอาก็บ่ <laughs> บ่ได้ว่าเดะล่ะ ผู้ใหญ่ครีม นิชาภา มีสกุลชัย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้ำพุ ใครน้อเนี่ย ผู้ใหญ่ครีม <laughs> ไปซื้อแว่นขยายล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งใหม่ บ่เห็นแหม บ่มีอีหลีเดะ เห็นแต่หญ้า มันอยู่ในดินแม่นบ่ แม่นบ่ มันอยู่ในดินเนี่ยเนาะ มันอยู่ใต้ดินบ่ สวัสดีค่ะพี่ๆ ผู้ใหญ่ครีม ผู้ใหญ่ครีม เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เครื่อง error reset ใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง reset เครื่องบ่รู้เมื่อคืนเมื่อคืนพากันลงจักโมงจักยามน่ะ เครื่องข้อยคือร้อนน่ะ ลืมปิดไว้ไว้น่ะ สักครู่สักครู่ รักทั้งเกียรติคาราโอเกะ ผู้ใหญ่ครีม ผู้ใหญ่ครีมเอากุญแจบ่ เอากุญแจบ่จ้า ใครน้อเนี่ย ทักน้องพุแสดงว่ารู้จักน้ำพุ <laughs> ให้ให้เจ้าบ้านบอกว่า <laughs> โอ้ยเงือดคน เก็บตะวันบ่เก็บตะวันบล็อกไหมเป็นหยังคือบล็อกฮึเพลงเก็บตะวันน่ะ เขตยุโรปบล็อก เอาคอมข่อยคือเป็นจั่งซี้เนาะส้มตำส้มตำไหนส้มตำราชบุรีบ่ไปกินไหนเนี่ยโอ้ทำไมเครื่องมันเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ยมื้อนี้ข้อยว่าเน็ตไปโอเคแล้วนะหมุนติ้วๆอยู่ไหมที่ไหนราชบุรีบ่ราชบุรีใช่ไหมโอ้ให้ไปกินไก่เถอะเนาะบัดเนี่ยเราสิได้ลองวะเนี่ยมันคือหมุนแบบนี้มันจะพัง <laughs> ใช้งานหนักสงสัยมันจะพังแม่นมามามาพะนะโอ้ยคือให้ไปกินไก่แต่ราชบุรีเจ้าบอกข่อยแล้วสิไปอยู่ไสอยู่ในใจเสมอตั่วเนาะกาซาอยู่บ้านไหนกาซาอยู่บ้านไหนชื่อบ้านน่ะ <laughs> ขึ้นหลายบ้านงง ไม่เห็น เต็มใจให้บ่เต็มใจให้ใช่ไหม แต่กุญแจ กินด้วย ป๊อปปี้บอกว่ากินด้วย ไปว่าป๊อปปี้ราชบุรี อาหารเที่ยงส้มตำ เต็มใจให้ใช่ไหมใช่เต็มใจให้ไหมเต็มใจให้ โอเค ไปอ่านตรงคอมเมนต์รวมไงมันบ่บอกบ้านนะ ป๊อปอยู่บ้านมาดามสุ สบายสไตล์สุดีเค ดนตรีไปอยู่นะแต่ว่าเนื้อเพลงบ่ไป <laughs> เครื่องข่อยจะพังแล้วมั้งเนี่ย ใช้งานมากเกินไป โอเคเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว ผู้ใหญ่ครีมมาช่องนี้ยินดีด้วย เราจะช่วยผลักดันน้องได้สมหวัง ขอให้น้องตั้งใจอย่างจริงจัง เพื่อความหวังให้น้องนางอย่างสมใจน้องครีม เป็นกำลังใจให้นะคะ จากพี่น้ำพุ เพิ่นเฮ็ดบ้านแม่นบ่เนี่ย น้ำพุเพิ่นเปิดบ้านบ่ น้องครีม ผู้ใหญ่ครีมใช่ไหม กดไปแล้ว จักเพลงแล้วน้ำพุ เหลือเพลงอะไรล่ะทีเนี้ย โอ้ยคอมข่อยคือเป็นจั่งซี้น้อบาดเนี่ย ให้มาเป็นกรเลยเหรอพี่ขอบคุณค่ะ น้องอยากเปิดช่องอ๋อ บ่เห็นมีหยังแม่ก็เลยถาม ฟังนะ โอเค สิไปใส่ท่าน อย่าเพิ่งไปไหมล่ะ แม่นมันเนื้อเนื้อเพลงบ่มาแม่มันไปบ่ได้นะเนื้อเพลงมันค้างไหมเหลือเพลงอะไรอะน้ำพุเหลือจากเพลงเหลือสองเพลงป่ะเหลือเพลงอย่างเนี้ยเหลือสองเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอามันมันมันบ่หมุนนะแต่ว่ามันมันนิ่งไง <laughs> มันนิ่งเลยอะวันนี้อากาศดีอยู่เด้มีแดดอยู่มีแดดอยู่แดดน่าจะออกอยู่นะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่ๆจากผู้ใหญ่ครีมผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครีมกับผู้ช่วยเบลนี่รู้จักกันบ่เนาะอีกเพลงหนึ่งล่ะอีกเพลงหนึ่งล่ะลืมอีกล่ะน้ำพุลืมอีกแล้วยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บคาราโอเกะมันก็อ่านอยู่นะแต่ทำไมมันหมุนล่ะยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บเอามาบริจาคนะกาซ่ามาบริจาคข่อยแน่เนี่ย <laughs> มีแต่อุปสรรคแต่เนาะกาซ่าไปไหนกินข้าวบ่ทำงานไหมเนี่ยวันจันทร์